ทำไมต้องใส่เครื่องแบบครับ
อ่ะผมเป็นทหารนะ
ต้องใส่ตลอดเวลาเลยเหรอ นอนเสแดงใส่เครื่องแบบไหม
คือ นอนก็แต่งครับเพราะว่าตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วหลังจากโดน ทีมล่าสังหารชุดส้วมซึมที่มากันสามสิบกว่าคนมาตอนตีหนึ่งที่ผมสู้สู้ต่อสู้
ทำไมเรียกชุดเสื่อมซึม
เขาก็มาซุ่มผมข้างส้วมผมเป็นอดีตหัวหน้าชุดล่าสังหาร
อืม
ทีมอัลฟาบาโว
ครับ
ปกติผมก็คือ ambush ถูก ambush อะไรต่างๆมาเจอตีหนึ่งไม่ได้ตั้งรับเนี่ยชุดส้วมซึมมาซุ่มข้างส้วมผมไม่เคยเห็นเนี่ย
อืม อืม
รบในเมืองผมไม่เคยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็บอบช้ำก็เข้าโรงพยาบาลทั้งคอหักแขนหักใช่ไหมครับ
ที่ตอนนั้นเขาบอกว่าเสแดงแกล้งเจ็บหรือเจ็บจริง
เจ็บจริงนี่ฮะสามสิบต่อหนึ่งตีหนึ่ง ก็พอตอนแรกตอนเวลาที่ผมฟ้องเขาที่ศาลเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนเขาแจ้งความคือคนสามสิบคนเนี่ย เอ่อลุมกินโต๊ะผมแล้วยังสามสิบต่อหนึ่งแต่ไปแจ้งความจับคนคนเดียวว่าคนคนเดียวต่อยคนสามสิบคน
อ่า
พอผบตำรวจแห่งชาติสั่งให้ให้จับให้แจ้งความจับใช่ไหม
อืม
ผมก็เลยฟ้องด่วนไปเลยสามสิบคนรวมทั้งผบตำรวจแห่งชาติ
อ่าเพราะฉะนั้นใส่เครื่องแบบตลอด นอนก็ใส่
ใช่ ครับ
ไปไหนก็ใส่ เข้าห้องน้ำก็ใส่
ตั้งแต่วันที่สิบแปดกันยายน ก็แต่งเครื่องแบบตลอดครับ
เพื่อ
ก็คือป้องกันตัวเองเราไม่ต้องการให้โดนแบบว่าหนึ่งเอ่อโดนหาเหตุวิสามัญ หาเหตุวิสามัญสองมือปืนทีมที่ผมตามล่าสองคนที่เป็นตำรวจมือปืนที่ผมล่าไปห้าจังหวัดจนตกประเทศไทยไปอยู่เกาะลังวีอ่ะ
อืม อืม
เขาออกจากคุกหมดแล้วฮะ แล้วเขาไปแจ้งความจับผมอีกมือปืนแจ้งความจับมือปราบ
อืม
มันก็ตามต่างคนตามล่าเลยไม่รู้ทางตำรวจ
แล้วใส่เครื่องแบบมันช่วยอะไรเสแดงได้
เอาช่วยได้ดิครับเพราะว่าการอย่างน้อยเนี่ยผมเป็นแต่งเครื่องแบบชุดนายพลใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็เขาก็เกรงใจ แล้วก็อบอุ่นอะไรต่างๆแล้วก็มันก็ป้องกันตัวเองเรามีเครื่องแบบอะครับถ้าเป็นนอกเครื่องแบบเนี่ยเราทะเลาะกับจิ๊กโก๋ไหนแกล้งเอารถชนแล้วลงมาถึงยิงป้งป้งป้งเลยก็ได้ครับ
อืม แต่ถ้าใส่ชุดแล้วไม่เป็นอย่างนั้น ใส่เครื่องแบบไม่เป็นอย่างนั้น
มันก็มีการแนวทางการต่อสู้แล้วก็อบอุ่นแล้วเครื่องแบบชุดพรางเนี่ยมันเป็นวิญญาณและสายเลือดของผมเพราะสมัยอยู่บนดอยมันโดนแดดโดนฝนที่อยู่บนภูเขาเป็นเดือนๆสองเดือนกลับบ้านทีมีฮอมารับเนี่ย